นี่จ้าพี่น้องจ๋า งามงามเลยจ้า มีแสงแดดเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าหนาวเด้อจ้า พี่น้องจ๋าเบิ่งที่ละจ้างามขนาดใดจ้าพี่น้องจ๋า ป๊าดจับก็งามคักงามแน่เนาะจ้าคือสาวเวอร์จินเลยจ้าพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้า ขาวบริสุทธิ์ผุดพองจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ยงามคัก งามแห้ง โน่นจ้าพี่น้องจ๋า งามอีหลีจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งไกลๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งไกลๆนี่จ้า นี่จ้า งามค่ะงามแน่ หนาวแห้งจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าหนาวจนปากแข็งเว้าสิบ่ออกเลยจ้ะ พี่น้องจ๋าเห็นฮอยนั่นบ่จ้ะอันนั้นคือฮอยกวางนะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋างามบ่จ้า นี่จ้า สุดยอดอีหลีจ้าพี่น้องจ๋างามอีหลี อยากให้พี่น้องได้มาเห็นกับตาเด้พี่น้อง นี่จ้า เป็นตาเล่นบักลี่บ่พี่น้องว่าบ่จ้า เป็นตาเล่นบักลี่เนาะจ้าพี่น้องจ๋าภาษาไทย เอิ้นเล่นบักเล่นซ่อนแอบเนาะจ้าพี่น้องจ๋าภาษาอีสานบ้านเฮาเล่นบักลี่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องว่าเป็นตาเล่นบักลี่บ่เนาะจ้า เล่นบักลี่ก็คือคล้ายๆเล่นซ่อนแอบอะจ้าพี่น้องจ๋าตอนเป็นเด็กน้อยเนาะจ้าพี่น้องจ๋า พระจันทร์เต็มดวงหรือว่ามีพระจันทร์ เนาะจ้ายามกลางคืนเด็กน้อยก็สิมาเล่นบักลี่นำกันน่ะจ้ามีสองฝ่ายเนาะจ้า ก็สิ เพิ่นก็สิฝ่ายหนึ่งก็ไปแอบเนาะจ้าไปซ่อนแอบอีกฝ่ายหนึ่งก็เอาได้ละบ่ ว่าซั่นเนาะจ้าทางพุ่นก็ว่าเอาได้ก็นำหากันเนาะจ้าก็สิขีดเป็นวงกลมไว้เพิ่นก็สิแล่นมาใส่หม่องวงกลมน่ะเนาะจ้านี่ล่ะจ้าเขาเอิ้นเล่นบักลี่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องอุ้ย งามคักพี่น้องดู งามแฮงพี่น้องจ๋า ขาวบริสุทธิ์เพิ่นว่าจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋ายัง virgin อยู่จ้าพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้า เขาเอิ่นว่าขาวบริสุทธิ์ virgin เนาะจ้าพี่น้องจ๋า คือสาวๆที่ยังบ่ทันได้เสียโตเนาะจ้าพี่น้องจ๋านี่ล่ะจ้าเพิ่นเอิ่นว่าขาวบริสุทธิ์ขาว virgin จ้าพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง โอเคเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กุจีหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า กุจีหน่อยหนาวเนาะจ้าพี่น้องจ้ามือแข็งเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าไปกันเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย